มาถึงเรื่องราวแขกรับเชิญของเราในวันนี้ดีกว่า <coughs> ภูมิใจนำเสมอนะ
อะไรอะ
เออนี้
นำเสนอม
นำเสนอ
เอ
าก
<laughs>
อ
<coughs>
ทำไมหรอ
ดูยิ้มกุ้มกิ่มจ้ะ
พาสามีมาค่
จ้
เฮ้
ะ
า
ย
ไม่ใช่ชัยพล
พี่ก็เลยถามว่าสามีคนไหน
เอ้ย
อ๋อ
ก็จะดูไม่ดีเน
อ่ะอ่ะอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะถ้าถามแบบเนี้ย
เออเออเออ
เออท่านดูมีหลายคนด้วย
ดูมีตัวเลือกจังเลยอ่ะ
เออเพราะในเรื่องนี้ก็มีถึงสองคนด้วยกัน กับละครเรตติ้งอันดับหนึ่งนะคะหนึ่ง
ใน
อืม
ทุ่มทางช่องวันสามสิบเอ็ดกับนางฟ้ากรรมกร
จ้า
ครับ
สามีคนแรกก็แล้วกัน
ครับ
นะคะพี่พลพลนั่นเอง
ค่ะ
อืม
เพราะว่าเออได้ข่าวมาว่าพี่เขาจับพลัดจับผลู
อืม
มาเล่นละครเรื่องนี้แต่ว่าทำได้ดีมากๆแม้ว่าจะเป็นละครเรื่องแรกหลายๆคนชมแล้วแบบฮะนี่เรื่องแรกของพี่พลพลเหรอเนี่ยไม่น่าเชื่อเพราะว่าทั้งเล่นดราม่าตกน้ำโดนต่อยโดนรุมทำร้ายตาบอด
ครับ ครับ อืม อ่าฮะ อืม
ตามหาเมีย
เออ
ทำได้ดีมากเสียงชมเยอะแยะมากมายเลยและที่สำคัญหลายๆคนเขาก็อยากจะรู้ว่าเจอเมียกี่โมง
ครับ
จ้ะ
<laughs>
ก็เกือบจะรู้แล้วมีคนกำลังจะไปบอกอยู่แล้วเชียวก็
เออ
เออ
เกิดเรื่อง
ใช่เออคนที่จะมาบอกก็ดันเกิดอุบัติเหตุอีกงั้นมาถามเจ้าตัวเลยดีกว่าพี่พล
อืม ค่ะ
ครับ
พลสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครับั
ค่ะ
บ
อืม
<laughs>
เธอเธอ
เขินไหมเขินไหมพาสามีมาออกรายการ
เธอเธอเธอยิ้มให้กันเออ
เอ
เขินไหม
อ
ยังไงล่ะ
เพราะว่าทุกทีที่เจอก็คือไม่ได้เคยนั่งสัมภาษณ์
อ่
เออ
ทุกทีก็จะต้องเข้าบทแบบว่าพี่จรัญ
า เออ
อย่างเงี้ยเพราะเป็นพกา
ครับ
ถามเลยดีกว่าพี่พลพลให้ข้อมูลกับทีมงานเราบอกว่าการรับละครเรื่องนี้เรื่องแรก
ครับ
คือบทเรียนในชีวิตคืออะไรอะคะทำไมใช้คำว่าบทเรียนในชีวิต
ไม่คิดว่าจะมีวันนี้ <laughs> ประโยค
<laughs>
ยังไง
ประโยคเมื่อกี้
เออ
ทางที่ดีหรือทางที่ไม่ดี
<laughs> ทางที่ดีทางที่ดี
ฮะ อ่า
ครับ
ครับเป็นเป็นบทเรียนที่ดีมากเลยสำหรับสำหรับพลพลในการแสดงครั้งแรก
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วคือแบบไม่ไม่เคยคิดว่าจะจะแสดงละครหรือมาเล่นละคร
ค่ะ
เพราะว่าตัวเองแบบไม่ถนัดเรื่องนี้เลยอะไรเงี้ย
ครับ
แต่พี่ทำได้ดีมากเลยนะ
ก็ จริงเหรอ
จริง
จริงนี่ถามมาคนดูสิใช่ไหม
คำชมอ่ะเห็นไหม
นะ
ดรามงดราม่าแต่อยากจะถามว่าไอตอนเขามาติดต่อความเป็นเรื่องแรกอ่ะพี่พลพลรู้ไหมคะว่าจะต้องแบบดราม่าสมบุกสมบันขนาดนี้
<laughs> ค่ะ
ได้อ่านอย่างละเอียดไหมคะ
คือ คือเอาจริงๆไม่ได้อ่านบทเลย
อะแล้วเรารับเพราะอะไรอะคะ
<laughs> รับเลย
คือคือคือตอนแรกยังไม่ได้รับเลย เพราะว่า
ครับ
ทางผู้ใหญ่บอกว่าเฮ้ยเขาอยากให้ไปเป็นพ่อนางเอกเป็น
ครับ
อ๋อ
กรรมกรแล้วก็เราก็คิดว่าเออเป็นพ่อนางเอกก็คงแบบบทไม่ได้เยอะมากเพราะว่าเขาต้องเน้นนางเอกพระเอกอยู่แล้ว
ครับ อ
ค่ะ
อะไรเงี้ยแล้วก็คงเป็นแบบพ่อแบบลุกขึ้นมาแล้วก็ตื่นเช้ามาอ่ะลูกไปทำงานเลยอะไรอย่างงี้กลับมากอดลูกนอนอะไรเงี้ย
ืม <laughs> ดูเหมือนจะง่าย
ดูเหมือนจะง่าย
แล้วคิดว่าเมียก็คงไม่ได้หาย
สจะสบายสบาย
ใช
อะไรหรอก่นะ
บทน้อย
อืม
บทน้อยๆไม่ต้องไม่ต้องอะไรเยอะอะไรอย่าง
เออ
ๆ
เออ
เงี้ย
ครับ
เออ
พอพอวันแรกที่จะต้องไปถ่ายที่ที่ชลบุรีเนาะ
ครับ
ที่เราไปกันสองคืนอ่ะ บทที่อยู่ในรถ
หนาเชียว
<laughs> ประมาณนี้ ซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าตอนอะไรยังไงต้องแบ่งวรรคอะไรยังไงคือแบบพอเห็นปุ๊บเฮ้ยมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> ไม่เหมือนที่คิด
<chuckles> ครับ <laughs> ไม่เหมือนที่คิด
เอ
<chuckles>
อ
มันเยอะเกินที่เราแบบผมเป็นคนไม่ชอบอ่านหนังสือแล้วก็
ครับ
ไม่ชอบไม่ชอบจำอะไรพวกนี้เลยแล้วก็
คือพี่พลพลอาจจะกังวลว่าจะจำบทไม่ได้
ใช
อะไรอย่า
ครับ
่
งเงี้ยแล้วเรื่องแรกอะไรอย่าง
เออ
ใช่
ด้วย
เงี้ย
แล้วกลัวกลัวจะไปทำให้แบบทีมงานกล้องเกิ้งแบบว่าเขาจะทำแบบ
ใช่ไหม
อะไรหรือเปล่า
อ๋อแบบเดี๋ยวเขาช้าเพราะเราไหมอะไรอย่าง
ผม เพราะ
<chuckles>
งี้
ผมเห็นคำว่าเฮ้อจากนุ้ยบ่อยมากจาก
ว้าย จริงเหรอแม่เป็นคนอย่างนั้นเหรอ
จาก
แต่หนูไม่เคยทำใส่พี่
นี่ เอา
ไม่เคยทำ
พลพลนะ
เอาเรื่องจริงมาพูดเล่นอีกแล้ว
หนูไม่เคยทำใส่พี่พลพลเลย
เมาต่อ <laughs> เนี่ย
ทำใส่ใคร
แต่ว่าแต่ว่า
<chuckles>
หิว
ผมยังไม่ได้รับยังไม่ได้รับแบบนั้นกับนุ้ยเลยแบบ
อ๋
เอ
ว่าแม่นุ้ยไม่เคยทำ
อ
อ
แบบนี้กับกับพลพลเลยใช่
บทก็เยอะ การ
เออ
มาเล่นละครก็ใหม่ แล้วต้องมาเจอนุ้ยสุจิรา
ใช่
ลำบากไหมฮะ ลำบากใจกับเขาไหมคือตัว
คือ
หนูไปนั่งคุยด้วยได้ปะหนูขอย้ายไปเป็นแบบแขกรับเชิญได้ปะ
ปวดเดี๋ยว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 
เออเออ
มา
มานี่มานี่
เออ
หรอไม่ได้หรอ
คือ
สร้างปัญหาเยอะไหมฮะ
คือคือจริงๆแล้วแบบตอนแรกที่กังวลคือแบบว่าเฮ้ยคนที่มาเป็นเมียในเรื่องเป็นนางงามเลยนะ
เออ
ค่ะเออ
เอ
แล้วเป็นคนที่
นางสาวไทยนะ
อ
เป็นคนที่ช่ำชองในการแสดงนู่นนี่นั่นเยอะแยะ
โอ้เออ
ครับ
เราจะไปทำให้เขาช้าลงไหมหรือแบบ
ค่ะ
ครับ
เนี่ย
ไปทำให้เขารำคาญไหมอะไรอย่างเงี้ย
อุ
เนี่ยพี่ไม่ตามไอ
้ย
จี หนูไง
ทำไมอ่ะ
หนูแค่ได้แต่ตำแหน่งเท่านั้นแหละ
แต่แต่ปรากฏว่า
พฤติกรรมคือ
พฤติกรรมคือเดี๋ยวพอเจอตัวจริงเป็นยังไงคะ
เอออ่ะไม่มองอ่ะไม่มอง
ทำไมคิดอ่ะ
อ่ะไม่มองไม่มอง
จริงๆแล้วพอพอเจอปุ๊บเนี่ยมันผ่อนคลายตั้งแต่วันแรกเพราะว่าเขาเป็นคนสนุกสนาน
ครับ
อ่
อ
มากเป็นคน
า
่า
energy เยอะมากแล้วก็
อืม
ชวนทำ TikTok นู่นนี่นั่นเรื่อย
อ๋อ เจ้าแม่ TikTok
เออ
ๆใช่
คือเหมือนเคยได้ยินพี่พี่พลพลพูดบอกว่า ไม่เคยคิดว่าจะมาเจอคนนิสัยแบบนุ้ย
ครับ
เออทำไมมันเป็นเออทำไมเป็นคำจำกัดความนั้นน่ะพี่พล
ขยายความนิดนึงสิครับ
คือคือคือ
อ่ะไม่มองอ่ะไม่มอง
คือคือไม่ไม่คิดว่าตัวเองจะแบบมามาเจอแบบอุ้ยนางงามที่แบบว่าเป็นคนสนุกขนาดนี้
อ๋
โอ
ภาพที่
้
อ
เราเคยเห็นนางงามที่แบบว่าทิ้งไปเลย
ครับ
ค่ะ
ทิ้งภาพนางงาม
หนูว่าที่พี่พลตะกุกตะกักอ่ะในใจพี่พลไม่ได้คิดคำนี้ใช่ไหม
คือกำลังจะชมว่าพี่เขาใช้คำดี
<laughs>
เอาคำในใจออกมา
เนาะ
แปลงคำแปลงคำ
สนุกขนาดนี้คือยังไงนะคะ
เอาคำในใจออกมา
คือเป็นอืมนะก็ <laughs> ผมว่าทุกคนรู้ทุกคนรู้จักนุ้ยดี
พี่พลที่พี่พลไม่พูดอ่ะมันจะไม่ได้นะมันจะมีหลายคำออกมาพูดออกมาค่ะ
เคยเคยพูดกับนุ้ยไปแล้วนุ้ยพูดแทนได้ไหม
ไม่ได้
พูดอะไรอะอะไรอะ
ไม่ได้ไม่ได้
พูดพูดสมมติยังไม่เคยพูดแล้วกันครับ พูดกับเนี่ย
อืม
เออ
รายการรอบวัน
จริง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 ๆไม่ได้แบบคิดอะไรแบบนอกเหนือจากนั้นคือแบบว่าเป็นคนที่แบบ energy เยอะเป็นคนที่แบบทำให้เรารู้สึกสบายใจแล้วก็อยู่ด้วยแล้วแบบมีความสุขแล้วก็หลายๆคนที่อยู่ในนั้น
ครับ พี่พลพูดอย่างนี้จริงเหรอ จริงเหรอแม่นุ้ย
<laughs>
<laughs> ดูหน้า
พูดออกมาพ่อพูดความจริงออกมาเลยหนูเป็นยังไง
เอาไง จำไม่ได้แล้วอ่ะ
พ่อบอกว่าหนูละลายพฤติกรรมพ่อตั้งแต่ซีนแรกที่เราเข้าด้วยกัน
เออ
คือคือคำว่าละลายพฤติกรรมเนี่ยมันแบบมันเหมือนแบบมันเป็นอัตโนมัติตรงที่ว่า พอเจอปุ๊บเนี่ย ผมค่อนข้างเกรงกับทีมงานนู่นนี่นั่น
ครับ
นุ้ยเป็นคนละลายพฤติกรรมผมตั้งแต่วันแรก
อืม
เรื่องการกินการอยู่เรื่องไปเที่ยวแบบในในขณะที่ถ่ายในสวนสัตว์ที่แบบ
ครับ
ค่ะ
กับลูกกับอะไรเงี้ยที่แบบว่าเขาเป็นคนที่แบบทำให้ผมรู้สึกผ่อนคลาย
อ๋อ
พ่อมานี่พ่อมานี่ถ่าย TikTok เต้นกัน
อ๋อ
เต้นเลยเหรอ
<laughs>
เต้นเลยเหรอแล้วนักเรียนเต็มเลย
เออๆ
นักเรียนเต็มเลย
เขาไปเขาไปสวน
สวนสัตว์เนาะสวน
ๆ
สัตว์
สัตว์
เออ
ไปสวนสัตว์แล้วดูมีเด็ก
เออ
ๆ ดูเต็มเลยแล้ว
เออ
ผมก็ต้องเต้นกับเขา
ครับ อ๋
เออ
มันก็
อ
มันก็เริ่มแบบ เออ รู้สึก เออก็ทำได้เนาะ
อ่า
ทำได้แบบนี้ก็ทำได้ มันละลายพฤติกรรมผมไปแบบหมดเลย
เพราะว่าคือละครเนี่ยเขาไม่ได้มีเวลามาให้เราแบบว่าจะมารักกัน แต่ในเรื่องเรามาโดยการเดินเรื่องคือเรารักกันมาก
เออ มีลูกกันแล้วอะ
อ๋อ
มีลูกกันแล้วอะแล้วคนนี้
เออ
ใช่
คือคือสามีที่ฉันรักอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
ฉันก็ต้องทำยังไงที่ว่าคือมาเจออ่ะเราอ่านบทกันแล้วอย่างเงี้ย แต่ว่าเราก็ต้องวันที่แสดงอ่ะ มันต้องแววตาเขาต้องรักเรา
อืม
อืม
เราก็ต้องรักเขา
ครับ
ค่ะ
แล้วทำยังไงให้เขาสนิทใจกับเรา
เต้น TikTok
เออ
ใช่
อ
อ่า
เอ
า
ไม่นั่นแหละก็คือแบบ
อ
พอเราคุยกันเวลากินข้าวเนาะแล้วก็เราก็เอาเด็กที่จะเข้าฉากน้องไอรินเนี่ย
ใช่ อ่าที่เป็นเล่นเป็นลูก
เอามานั่ง เป็นเป็นลูกเราจะต้องสนิท
อ๋อ
มาอยู่ด้วยกัน
กัน เอามานั่งตักเอามาคุยกันจนืแบบสนิทกันจริง
อ ม
ๆ
ค่ะ
ครับ
อะไรเงี้ย
มี มีแบบ เอ่อ โดนแหย่ โดนแกล้ง อะไรอย่างเงี้ย บ่อยไหมคะ? นุ้ยตา ตาโตทำไม
คุณแกล้งพ่อเหรอ
มีมีบ้างนิดหน่อย
เออ ดูเป็นสามีที่กลัวเมียเนาะ <laughs>
<laughs> คือคือด้วยความที่เราแบบเป็นแบบประมาณเนี้ยแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็พูดพูดถามทีตอบทีอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบว่าพ่ออันนู้นอันนี้อะไรเงี้ยแล้วก็
เออ ครับ
จะฝากซื้อของ เราก็จะ ฝากซื้อนู่นซื้อนี่อะไรเงี้ยก็คุยกันแล้วผมเป็นคนชอบใครชอบอะไรก็จะซื้อมาฝากเรื่อย
อืม
จริง ก็ครั้งที่แล้วที่เบสมา
อ๋อ
ๆครับ
เบสมาบอกเลยนะว่าคุยพี่พลพลคือเป็นคนที่จำได้หมดว่า
ค่ะ
ทุกคนอยากกินอะไร ชอบกินอะไรอะไรอย่างเงี้ยเรา
อ่า ฮะ
ปลาดุก ปลาดุก
เออเราเป็นคนแบบนี้ วันนี้ก็ซื้อมานะคะ
เก็บ
จริงเห
จริง ๆแล้ว
ดีโอ้ เห
รอ?
ใช่
รอ เก็บ detail
เพราะว่าวันนี้นุ้ยทักไปตั้งแต่เช้าแล้วว่าวันนี้พ่อมากี่โมง
ค่ะ จ้ะ
ใช่
อา
อ่าฮะ
ไหมแล้วก็อ๋อโอเค เดี๋ยวเจอกันนะ แต่ด้วยความเนี่ยคุณพลพลเนี่ยเขาก็เลยถามอีกหนึ่งประโยคมาว่าจะเอาอะไร
ค่ะ อุ๊ย ดูสิ
อา
อบอุ่นเนาะ
นุ้ยก็เลยพิมพ์ไปว่าปลาดุก
แล้วก็มา
<laughs> มายัง?
แล้วก็มาแล้ว
แล้วก็มา
โอ
ครับ
เดี๋ยว้
ย
ผม
ได้กินกันแน่เลยปลาดุกอะนะ
ดูสิ
เพราะว่าพ่อเอามาประมาณสามบ่อ
เดี๋ยวโอ้โฮ
จ้ะ ไปเหมาบ่อเขามาเหรอคะ?
จริงจริง
เออแล้วเห็นทีมงานบอกว่าอะไรนะ
นี่คือความน่ารัก
Starbucks อะ
ใช่
ครับ
ก็แบบแจกทุกคน
เออ นี่พ่อพูดถึงเรื่อง
ก็
น่ารักจังเลยอะ
นี้หน่อยสิ
ก็ก็กาแฟอาจจะไม่แบบไม่ใช่สตาร์บัคตัวทั่วไปแล้วแบบว่า แล้วก็ไม่ได้แบบว่าตลอดไป
อ่ะร้านกาแฟอย่างงี้เนาะ
ร้านกาแฟบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็เข้าไปถึงปุ๊บทุกคนก็แบบ
ครับ
ง่วงนอนจังเลยนู่นนี่นั่นแล้ว
เออ
เออ
กาแฟไหมสั่งกาแฟเออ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 แล้วก็
เออๆๆครับ
มันไม่ได้เยอะมากก็แบบ
ครับ
ช่างหน้าช่างผมคอสตูมอะไรเงี้ย
จริงไหมแม่เท่าไหร่
ทั้งหมดในกองประมาณหกสิบคน
กี่คน ไม่เยอะ
อ๋อ
ไม่เยอะจ้ะปลาดุกสามบ่อ
ใช่
เออ
ใช่แล้วทุกคนทุกคนได้กิน
กาแฟหกสิบแก้ว
แล้วก็
เออ
อืม
ที่สำคัญคือจนมีคำบอกว่าพี่พลพลมาเล่นละครเรื่องนี้เล่นเอาสังคมไม่ได้เน้นเอาตังค์
เออ
จริงหรือเปล่า
ก็ได้สังคมนะ ได้ได้เพื่อนที่ดีได้
เราไม่เน้นตังค์ด้วยเหรอ
เน้น
<laughs> แต่ดูเราไม่น่าได้เลยนะ
เออ เออ เออเออ
นี่
ได้ได้อยู่ได้อยู่
ครับ
เอ
มันก็
เห็น เห็นเห็นว่า
อ
เห็น เห็นก็บอกว่า พอเข้าซีนกับคุณนุ้ย แม่นุ้ยเนี่ย
ค่ะ
มี มีฉากที่ทำให้เรานึกถึงคุณภรรยาที่บ้าน
อ๋อครับ
แบบนั้นเลยเหรอครับ
เพราะว่าภรรยาในบทเนี่ยเป็นคุณคุณ
คุณนุ้ยดีแบบนั้นเลยเหรอครับ
เห็นไหม
คุณผกาเนี่ย
เห็นปะเขามีวงเล็บนะ
คุณนุ้ยในบท
ไม่ใช่นุ้ยนะภรรยาในบทนะ
คน
เออเออ
<laughs>
คนที่เป็นผกาเนี่ย
ครับ
ค่ะ
มันมีความรู้สึกแบบ เพราะว่าภรรยาผมก็พูดน้อย
อ๋อ
แล้วก็แบบเอาใจใส่
ฮะ
โถ
ไม่ใช่นุ้ยอะ
สาม
พี่ก็ไม่ใช่นุ้ยไงเรา
ี
พกาพกา
ผกาแล้วแล้วเขาสวมบทได้ดีมากที่แบบว่าทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเมียเราก็เคยพูดแบบนี้กับกับกับ้ลูก
พกา โอ
อื
ซึ่ง
ม
ซึ่งลูกในในในเรื่องอ่ะ
ในเรื่อง
ก็แม่ก็จะพูดว่าลูกคือพรจากฟ้าที่ส่งมาให้พ่อกับแม่นะอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ซึ่งเราก็เคยพูดกับลูกว่า คือได้ได้ลูกที่ดีมาแล้วแบบลูกเป็นเด็กดีแบบนี้เป็นเป็นสิ่งที่แบบดีมากดีใจสำหรับได้ลูกแบบได้ลูกมาเป็นเป็นลูกของเรานะอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ค่ะ
ซึ่งมันแบบนึกถึงได้แล้วแบบมันมันก็เฮ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บขนตั้งทั้งตัวเลยแล้วก็แบบก็เลยสวมบทได้ว่าแบบเออมันมันซึ้งจริงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อื ม อยากจะเอาคุณปอนสามีคุณนุ้ยมานั่งตรงนี้เนาะ แล้วถามว่าอยากได้ภรรยาแบบคุณนุ้ยสุจิรา
ทำไมอ่ะ
หรือว่าอยาก อยากได้ภรรยาแบบผกา
พยายามแล้วนะคะพยายามที่จะใช้ชีวิตประจำวันเป็นเป็นพกา
แต่
แต่
ทำไม่ได้
<laughs>
และอีกเรื่องหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยในกองเนี่ยชื่นชมพี่พลพลมากนอกจากว่าจะเป็นป๋าพลพลแล้ว
ค่ะ
ครับ
เนี่ยนะคะคือพี่พลเนี่ยเขาจะเป็นคนที่เกรงใจทุกอย่างเกรงใจทุกคน
อืม
เออ
แม้ว่าเขาเป็นพลพลน่ะเราต้องดูแลเขาอ่ะ
โอ้ เออ
เออ
ถูกป่ะแต่เขาก็คือแบบไม่บ่นไม่แบบไม่ว่าไม่พูดอะไรเลยแม้กระทั่งว่าฉากที่เราจะต้องไปตกทะเลเทียมเนาะไปเล่นในทะเลเทียมอะค่ะแล้วพี่จนทำให้พี่พลพลน่ะตาอักเสบ
ครับ
โอ
ฮะ
แต่ไม่มีใครรู้เลยนะ
้
ครับ
รอ อันนี้ใช่ไหม
เนี่ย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 อันเนี้ยคุณผู้ชมคือที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยไม่กี่นาทีนะแต่เราถ่ายตั้งแต่สองทุ่มยันตีสองนะอยู่ในเนี้ย
ค่ะ
โอ้โฮ
โหแล้วกลาง
ใช่
ใช่
คืนอีกต่างหากใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่แล้วกลางคืนอีกต่างหากแล้วก็
คะ
ครับ
คือเป็นวันแรกๆเป็นวันแรกๆของพี่พลด้วยในการเข้าฉาก
คืนแรกเลยเนาะ
ครับ
คือเออเอ๊ะ
ใช่คือ
โอ้โฮ
เราไปจากเนอะจากคืนที่สองใช่
คืออันนี้คืนที่สองคืนที่สอง
ค่ะ
คิดดูดิ
สมบุกสมบันมาก
ค่ะไปตกรถปุ๊บแล้วก็มาตกน้ำ
โอ้โห
แล้วตาอักเสบ
อันนี้
อืม
ด้วย
อันอันนี้ทะเลจริงแล้วก็ที่ตาอักเสบคือมาตอนทะเลเทียม
ค่ะ
ครับ
ตอนทะเลเทียมมีสองเหตุการณ์ที่แบบ <laughs> จดจำก็เรื่องเรื่องดำน้ำแล้วก็แบบ ตาโดนคอลีนกัด
โอ
อื้ ม
อาการมันเป็นยังไงพี่
อะไรเงี้ย อาการคือมันก็เคืองๆตาปกติแล้วก็แต่ว่ามันไม่ได้เจ็บแสบทรมานมากแต่ว่ามันแดง
ค่ะ
มันแดงจนแบบว่าเรารู้สึกว่ามันรู้สึกเฮ้ยทำไมมันแดงขนาดนี้ก็หยอดตาไปหยอดตาไปเรื่อย
ดูดิ
ครับ
ๆไปหาหมอมาหมอก็ให้ยาที่เราหยอดนั่นแหละ
ครับ
ค่ะ
เราก็เลยบอกเอาหยอดเองก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
อ๋อ
ก็รักษาไปประมาณในช่วงนั้นประมาณเกือบสองอาทิตย์ที่เราไม่ได้ไปที่กองพอดี
ตอนนี้ดีขึ้นแล้วใช่ไหมครับ? ครับ
ช่วงที่แบบว่ามีเหตุการณ์นู่นน้องน้องลำเพลินไป
ค่ะ
ไปทัวร์คอนเสิร์ต
ไปทัวร์คอนเสิร์ตด้วย
อ๋
ยุโรป
จังหวะเว้นพอดี
นู่นนี่นั่น
อ
เว้นพอดี
ครับ
เลยไม่มีใครรู้เลยว่าโอ้โหพี่ทุ่มเทจนแบบจริงๆคือตาเจ็บ
ไม่ แต่โดยปกติอะเขาก็ต้องบอก
ก็ต้องแจ้งกันนิดนึงเนาะ
ก็ต้องแจ้งว่าเฮ้ยเพราะว่ามาเข้าซีนอะพี่พลพลยังหยอดตาอยู่เลย
ค่ะ
แล้วนุ้ยก็คือรู้คือรู้คนเดียวเพราะพี่พลพลน่ะไม่ได้บ่นอะไรเลยแค่บอกว่าเออเนี่ยเนี่ยพ่ออะเจ็บตานะจากวันนั้นน่ะที่เราไปถ่ายด้วยกันน่ะ
อืม <laughs>
พ่อเจ็บตา
เออ
เฮ้ยพ่อตาแดงเออ
เออ รู้ทั้งกองแล้ว
เฮ้ยพ่อแล้วพ่อไม่คิดจะบอกใครเลยเหรอเงี้ย
ครับ
ไม่บ่นคนดีไหม
เกรงใจ
ต้องขึ้นแฮชแท็กพลพลคนดี
ถ้าเป็นนุ้ยอะถ้านุ้ยตากเสบอะจ๊ะ
โอ้โหเนี่ยเห็นไหมเนี่ยว่าฉันทุ่มเทขนาดนี้ตาฉันแดงขนาดเนี้ย
<laughs> เออ โอ้โฮ
เออเบิกตาให้ดู
อันนี้ตัวจริงใช่ไหมครับ นี่ตัวจริงใช่ไหมครับพ่อ
ปากกา
แล้วยังทุ่มเทถึงขนาดว่าในเรื่องต้องตาบอด
ครับ
พี่ก็ไปฝึกซ้อมที่บ้านด้วย
โอ
อ่า
้ ยังไงยังไงทำยังไงคะ
ก็ก็ก็จริงๆแล้วคือการมันมาจากเรื่องของทีมงานเขาทุ่มเทกับเราอ่ะ
ค่ะ
เขาเขาแบบว่าเขาพาเราไปเรียนอักษรเบล
อ๋อ
ไปสถานที่แบบว่าไปเจอคนตาบอดจริงแล้วก็
อ้อ ครับ
อืม
คนตาบอดที่เริ่มขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามเป็นยังไง
อ๋อไปให้รับรู้ความรู้สึก
ให้ ให้เราเรารู้ว่าเราต้องเดินยังไงใช้ไม้เท้ายังไงอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งเขาทุ่มเทเรากับกับเราขนาดนี้สองสามวันที่เราไป
ครับ
เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องเราก็ต้องทุ่มเทให้เขาบ้างแหละกลาง
อืม
อืม
คืนก็เลยมาฝึกเองที่บ้านเวลาเวลาภรรยานอนเนี่ยเขาก็จะปิดไฟมืดเลย
เออ
คำ
เราก็จะลุกแบบปกติก็จะเปิดไฟแล้วก็เข้าห้องน้ำอะไรเงี้ย
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่วันนั้นเราก็แบบเฮ้ยเริ่มเปิดไม่เปิดไฟ
ซ้อมๆอา
มีแสงเล็กๆแต่ว่ามองไม่ค่อยเห็นนะครับแล้วก็คำๆไปแล้วก็ไปเดินเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำโดยที่ไม่ได้เปิดไฟเลย
ครับ
ค่ะ
ได้กี่แผลได้มากี่แผลคะ
<laughs> ก็จะมีชนตุ้งตั้งอะไรบ้างแต่ว่า
อ่
เออ ๆ
ไม่ไม่ไม่ได้แผลมาก
า
ๆ ครับ
อ่า
ก็แล้วก็เสร็จปุ๊บก็คำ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 กลับมาแล้วก็ขึ้นนอนเป็นแบบนี้เป็นเดือนอะ
อืม
หู
โอ้โฮ
หู
ทำเป็นเดือนเลย
อืม
ทำทุกคืน
ครับ
ค่ะ
เพราะเป็นคนเข้าห้องน้ำกลางคืนทุกคืน
นี่ไง
ครับทุ่มเท
ค่ะ
ๆ
ทุ่มเทพอเข้าฉากปุ๊บคนพูดด้วยหันไปมอง
เออ <laughs>
ลืมลืมฝึกลืม
พ่อพ่อตาบอดอยู่
ต้อง ต้องมองไม่ได้
ลืมฝึกลืมฝึกลืมฝึกตอนคนคนทัก
พ่อต้องตาไม่มีโฟกัส พี่พี่คะลองลองลองทำให้ดูหน่อยได้ไหมคะว่าถ้าถ้าสมมติตอนนี้นะถ้าต้องตาบอดนะ
<laughs>
ครับ
อ่ะแล้วคุยกันเนี่ยมันโฟกัสตามต้องเป็นยังไงเหรอ
เออ
คือได้ยินเราจะต้องใช้หูฟังแล้วก็อาจจะตาอาจจะมองไปแบบอย่างนี้แล้วก็ได้ยินแล้วก็
คะ ตาต้องยังไงพี่
นี่
อ่าแล้วก็
เออ
นี่
อ่าแล้วก็
เออ
แล้วก็แล้วเราก็ถ้าสมมตินุ้ยถามก็ อะไรนะอะไรแบบ
อ่
อ๋
อ
อะไรเงี้ยคือตามัน
า
า
จะไม่มองไปที่เสียงแต่ว่า
อ
ครับ
หูไป
อ๋อต้องใช้หูนำ
นี
ใช่ใช่
อ๋อ
อืม ต้องเป็นแบบนี
นี่เป็นไง้
้
พร้อมสำหรับเรื่องที่สองหรือยังคะ
ขอพักแป๊บ
กับกำลังใจ feedback ต้องถามตรงนี้หน่อยเพราะว่า
ครับ
ทุกคนชมพี่พลพลเยอะมาก
ฮะก็ดีครับแล้วก็จาก ป้าป้าเพื่อนๆแฟนคลับแล้วก็ รวมกับเพื่อนๆที่เล่นกอล์ฟด้วยกันอ่ะที่จะไม่เคยดูทีวีเลยนะฮะ
ค่ะ
อืม
ทุกวันนี้ก่อนทุ่มเขาต้องถึงบ้านละ
ติดละครช่องวันไปละ
อืม
ติดละครช่องวันไปแล้ว
<chuckles>
<laughs>
พี่ๆที่อยู่นครก็โทรมาอะไรก็แบบว่าเฮ้ยเนี่ย พี่ถึงบ้านแล้วนะพี่จะดูทีวีแล้วอะไรเงี้ยเขาจะแบบ
แต่จริงนะ
ส่งมาบอกแล้วก็ในขณะที่เราสมมุติว่าเราอยู่ข้างนอกเราเปิดเราเปิดช่องวันผ่านแอปเนี่ย
ค่ะ
เสร็จปุ๊บก็จะมีข้อความเด้งขึ้นมาปึ้ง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 
อืม
ร้องไห้ตามเลยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลาซึ่งมันก็แบบเป็นกำลังใจที่ดีมาก
อ๋อ ครับ
เราเราก็ยังย้อนถามกลับไปว่า จริงเหรอ
ยังไม่
ผมได้
<chuckles>
มั่นใจ
ขนาดนั้นจริงๆเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ดีจริงๆดีจริงๆเพราะฉะนั้น
ต้องขอบคุณมาก
อืมฝากละครคืนนี้ของเราด้วยค่ะพ่อ
อ่าคือ
เราจะได้เจอกันกี่โมงคะ
นั่นน่ะสิ
<laughs> แล้วจะได้รู้ความจริงหรือยังว่าเฮ้ยพกายังมีชีวิตอยู่แล้วไปอยู่ตรงจุดไหนของโลกใบนี้อ่า
จริงจริงๆใกล้แล้วล่ะ
อืม
ใกล้ๆละตอนนี้ต้องต้องติดตามนะเพราะว่าคืนนี้ อัศวินเนี่ยก็ได้ได้เบาะแสบางอย่างได้หลักฐานบางอย่างละ
ค่ะ อ่า
ก็จะได้เจอกันเร็วๆนี้แหละ
อื
โอ้ย
นะลองติดตามดูนะครับ
ม แล้วก็ต้องมาดูว่าเจ้าสัวจะขัดขวางอะไรได้อีก
ครับ
อ่า
สามีคนนี้เนี่ยจริงๆ
เมื่อเมื่อวานเมื่อวานมีคนบอกว่า เฮ้ยเจ้าสัวน่าจะตุ๋ยไปเลยนะ
<laughs>
เจ้าสัวเจ้าสัวเจ้าสัวโดนเยอะมากช่วงนี้
ใช่โดนเยอะมากมีคนถึงบอกว่าจะไม่ไปอุดหนุนลาบูบูร้านเจ้าสัวแล้ว เอ
<laughs> เอ๊ะ
อ
ๆ ๆ
นะคะฝากติดตามด้วยนะคะหนึ่งทุ่มตรงทางช่องวันสามสิบเอ็ดค่ะกับละครเรื่องนางฟ้ากรรมกรนะคะวันนี้ขอบคุณพี่พลพลค่ะ
ครับผม
ขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บ